เออตกใจ
ตอนนี้ ฉันเหนื่อยมาก รู้เปล่า ฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ ฉันอ่านหนังสือทุกอย่าง และฉันเผาหนังสือทุกอย่าง ฉันชนะทุกเกม และฉันแพ้ทุกเกม ฉันกดเลิกติดตามและกดติดตาม Good Game CH
และ Kaneko's Ken offline gaming TV กด subscribe กดด้วย
ฉันก็ยังเดาเธอไม่ได้อยู่ดีอะนะ แต่ก็ฉันก็เบื่อทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้ว ฉะนั้น
พวกเราแสดงให้พวกเขาเห็นดีกว่า ว่าโลกนี้มันมีแต่การฆ่า หรือไม่ก็ถูกฆ่า <laughs>
เพราะอย่างนั้นสัตว์ประหลาดอย่างพวกเราไม่มีวันลังเลที่อยากแค่พวก ดังนั้น โอ้ยสวยแล้วเรา
ไม่
ไม่
พูดต่อพูดต่อเลยพูดต่อ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกฉันเกรงใจอ่ะนะ
ยิ้มแม่ง
ไอ้จะทำอะไรอ่ะอย่าแตะตัวฉันนะฉันไม่เคยแตะตัวแกเลยนะแม้แต่นิดเดียวเลย
มีปัญหาเลยเหรอ แกไม่อยากแตะตัวเด็กน้อยคนนี้หรือไง What the fuck my friend
ว่าไง เหมือนเธอจะยุ่งอยู่นะ
มึงเห็นกูไม่ยุ่งเหรอไอ้สัตว์
กำลังรอมุกตลกหรือไง
What the fuck my friend
ยังไงก็ตามฉันมีคำถาม
นี่แก
นี่นายจำเรื่องใช้จ่ายหรือเปล่าฮะ
เหรอ
ได้น้องชายที่มีแสนดีเฮ้ยเฮียอะไรไม่รู้
น้องชายที่โง่ๆของนายอ่ะ
ขอบใจสำหรับเวลาที่เสียไปนะ แล้วฉันมีคำถามอะไรที่ดีกว่านะ
What the fuck my friend
มีช่วงเวลาเลวร้ายไหม
ใช่กูอยากมี
โอเค เนี่ยฉันถึงไม่ค่อยจะชอบสัญญากับใครก็ตาม
What the fuck my friend
วันนี้ข้างนอกอากาศสดใส นกร้องเพลง
What the fuck จะเอามาอีกครั้งละกู
ไง
ง่ายดียังไงที่มาต่อยกู
คิดว่างานนี้มันเหมาะกับฉันดีเนาะ
กูไม่คิดว่ามันเหมาะกับมึงเลย What เฮ้ อาจจะ กูเจ็บไอ้สัตว์กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
โอเค
โอเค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  โอเคโอเค กูเริ่มเครียดกูเริ่มเครียดกูเริ่มเครียดไอ้สัตว์กูเริ่มเครียด
ดูหน้าเธอสิ
กูดูไม่ได้ไอ้สัตว์
เธอดูหน้าตัวเองไม่ได้นี่นะ วันนี้ข้างนอกอากาศสดใส
เย้ โอ้ยอูทำกูไม่ได้หรอกไอ้สัตว์ ฉันยังไม่ตายเว้ยอาจจะ เผาเอง สักทีไอ้สัตว์หยุด
วันนี้ข้างนอกอากาศสดใสดีนะ
แค่พวก แห่พ่อดิ แห่พ่อ
ในวันนี้เด็กอย่างแก
กูน่าจะฆ่าไปแล้วตั้งแต่ตอนแรกเอาติดที่เหี้ยอะไร
นะ ควรลงในนรกซะ
What the fuck my friend โอ้ย เอ้ยจำไม่ไปเลย
โอ้ยอย่างนั้นก็ได้
โอ้ยก็ได้
ถึงเวลาที่เธอก็ได้รับอะ
What the fuck
อะไรนะ
เงียบปากเลยนะไอ้สัส อ้าว
อะไรเธอไม่ใช่คนเดียวที่หลบได้นะ <laughs> นี่คือสิ่งที่เธอต้องการใช่ไหมล่ะฮะ
เอ้ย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 โอ้ยหัวกู
เธอแค่อยากจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะ
เย้
เธอไม่รู้ความรู้สึกหรอกนะ
โอ้ยเอื้อเอื้อเลิกปากกระเทียมสักที
วันหนึ่งว่าวันนี้จะจบแล้วก็ย้อนกลับไปเรื่อยๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำ
โอเคงั้นกูจะฆ่าเลยซ้ำๆอ้า
ฟังนะฉันยอมแพ้ที่จะพยายามหาทางออกมานานแล้วล่ะนะ
What the fuck my friend โอ้โห อ้า อ้า
แล้วฉันก็ไม่ได้พูดถึงนะว่าผิวโลกน่ะร้องไห้โกรธควรก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะ
กูจะจิ้มจุดกูจิ้มจุดอ้า
เพราะถ้าพวกเราทำพวกเราจะกลับมาแล้วก็ทำเหมือนเดิมหรอกนะ แล้วไม่ก็
โอ้ยโอ้ยอ่ะโอ้อ้า
ฉันทนไม่ไหวแล้วทุกอย่างมันกลับไปเหมือนเดิมอ่ะนะ
อ่ะงั้นกูย้ายมาแป๊บหนึ่งโอเคโอเคมาต่อ เอออ้า
หรือเป็นเพราะว่า
กระเทียมเต็มมือมึงเลยอ่ะ
อาจจะเป็นเพราะฉันขี้เกียจมากเกินไปแล้วนะ <laughs> น่าจะนะ
โอ้โหแม่งโคตรน่ะอ้า
แต่ที่ฉันรู้คือเดี๋ยวนะฉันจะอธิบายทำไมเธอก็แค่ดูเฉยๆก็ได้นะ
เออใช่ตอนนี้กูพิการแล้วไอ้สัตว์มา
เพราะอย่างนี้ เดี๋ยว
กูว่ากูไปเล่นยูกิง่ายกว่าเยอะเลยโอ้โห ยิ่งกว่ามาฆ่ามึงเนี่ยไอ้สัตว์
ฟังนะ ฟังนะ ฉันรู้
กูไม่ฟังก็ได้อ่ะกูฟังอ่ะ
ว่ายังมีบางคนน่ะ ที่ยังได้มากกว่านี้ บางคนน่ะ ที่ยังจะอยากจะดีกว่า นี้
What the fuck my friend
และไม่อยากให้ถึงจุดจบตอนนี้หรอกนะ
อาจจะ มันดูเศร้าดีนะ
โอ้โหเด็กน้อย
ขู่พ่อ
เพื่อน เธอจำช่วงเวลาดีๆได้ไหม
จำไม่ได้กูฆ่าทุกคนมาหมดแล้ว
เรื่องนี้เราลืมไปเถอะโอเค
กูจำไม่ได้กูเปิดโหมด genocide แล้ว
วางอาวุธตรงนั้นแล้วก็นะงานของฉัน
ว่างเหรอ
จะได้ง่ายขึ้นเยอะเลยแล้วนะ
คิดนานเลยทีเนี้ยคิดยาวเลย กูจะฆ่ามึงโอเคโอเคเก็บอารมณ์เก็บอารมณ์หน้าอาเบะ หน้าอาเบะจะWhat the fuck my friend มึงเอาหัวตัวเองมาทำเป็นรถแล้วอ่ะโอ้โหโคตรเฮีย โอ้โหสัตว์ โอ้ หน้ากูร้อยละ คิดตั้งนานละ เฮ้กูจะเอาโทษมึง จ้า
เออฉันพยายามแล้วนะ
อ่า
รู้เปล่า
หมาโคตรโหดเออเจอ
ฉันยังหวังว่าพวกเราจะสามารถเปลี่ยนไปได้นะ
เฮ้ย อ่าเฮีย
และบางทีก็ได้อาหารดูไปเรื่อยๆหัวเราะแล้วสร้างมันใหม่อีกครั้งอะนะ สร้างมันมากขึ้นด้วย
เจอเฮ้กูมีจุดเกาะอ้า
แต่มันไร้สาระใช่ไหมอะฮะ
เฮ้กูจะ ไอ้สัส
เธอเป็นคนที่ไม่มีวันรู้สึกพึงพอใจเลยนะเนี่ย
เออกูไม่เป็นไร อ้าไอ้สัตว์ลูกเป็ดแก
รู้เปล่า
เออ
ตอนนี้ฉันเริ่มเหนื่อยแล้วนะ แล้วก็ เธอควรน่าจะหยุดโจมตีฉันแล้วนะ
เฮ้ย
ก่อนที่ฉันจะใช้ท่าไม้ตาย
จริงไหม
ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันจะโชว์ท่าไม้ตายของฉันให้ดู ท่าไม้ตายมา
เออเออเออ เออ เอ้ยฮึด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 เออ เออเออ อู้อู้ ตัวกูจะแบนอยู่แล้วเออไอ เออ เออ เออเออ เออสิบัญญา ไอ้มันแรงเย่โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ควายไอ้สัตว์ไอ้เหนื่อย ไอ้เหี้ย
เอาละ ถึงเวลาท่าไม้ตายของฉันแล้วนะฮะ
เอาจะไม่ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอไอ้สัตว์ What the fuck?
ใช่มันไม่มีอะไรเลย หมายความว่ามันจะไม่ถึงตาของนายยังไงล่ะฉะนั้นพวกเราก็จะอยู่ตรงนี้จนถึงเวลาจะจบ
ไม่ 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 กูจะฆ่ากูจะฆ่ากูจะฆ่า
แค่ไหนนะเธอโจมตีฉันไม่ได้หรอกนะเฮ้อ
ได้
ฉันไม่ทำแล้วก็ได้อะนะ
ได้
ใช่เลยเธอไม่ควรจะทำอะไรเลยเพราะ
อ้าวมึงจะนอนเหรอ โอ้ เสร็จกู เฮ้ เดี๋ยวมาใกล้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 ๆมาที่แม่ง
เจ้าโง่เธอคิดว่าฉันจะนอนเหรอ
พลังเดอะแฟตเข้าใจไหมพลังเดอะแฟตพลังเดอะแฟต กี่ลองหาพ่องเหรอ อ่ะกูเดินมาแล้วกูจะพร้อมจะจิ้มหำมึง
ยังไงก็ตามนะ มันก็จบแล้วสินะ อย่าหาว่าฉันอะไม่เตือนเธอแล้วกัน
ถูกมันจบแล้ว
เออ งั้นฉันไปกิลบี้ก่อนแล้วกันนะ
ถูกต้องมึงต้องไปเพราะมึงก็จะตาย <laughs> กูพร้อมจะจิ้มไอ้สกอยอีกแล้ว
พาลัส
โอ้โห
นายอยากได้อะไรไหม
โอ้โหมึงอยากได้มีดกูได้ ไว้มีโฟงเลยไอ้สัตว์ เฮ้ มันจะไปขายสกอร์อีกแล้วเดินเดินเดินสัตว์ไอ้สกอร์อ่ะไม่โคตรไกลเลย
เอลิส เธอน่าจะเป็นคนที่เจ้าตีดอกไม้
จิ้มแม่ง เฮ้เป็นไง เอ๊ะอะไรอ่ะเออแทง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  ตายไปสัตว์
ดูสิ
ดูสิ
ฉันไม่ทรยศแกนะ
ฉันเองเจอทุกอย่างเลยนะ
ฉันแค่แกล้งเธอเฉยๆ
What the fuck my friend มึงคือตัวเหี้ยเลย
ตั้งแต่ต้นนี้ไป ฉันเอง เพื่อนสนิทของแกไงล่ะ ฉันน่ะมีประโยชน์นะ ใช่ ฉันมีประโยชน์นะ และฉันก็ อย่าฆ่าฉันเลยนะขอร้องอย่าฆ่าฉันเลย
หนุ่มเราแล้วทุเรศมาก ทุเรศ ไปแม่ง เออ เออตายเลยสัตว์ตายตายเออตายตบแม่ง ดูดินี่มือของโทริโกะนะแล้วนี่ก็ตีนของซานี่ เย้ กูทำได้ อะไร
สวัสดี ฉันชื่อว่าคาร่า ขอบคุณนะ พลังของเธอปลุกฉันจากความตาย
ไอสัตว์เด้ยไปไกลๆ
มัน พลังแห่งปณิธาน
ไปไกลๆไปไกลๆไปไกลๆไป
ของฉันและเป็น ตอนแรก เจ็บ
ออกไป
มากเลยล่ะ
เปิดก็กูได้
เงียบนะ
ก็ได้ โอ้ยคนภาคไอ้เหี้ย
เอาล่ะ ตอนนี้พวกเราก็สมบูรณ์แล้ว มันไม่มีอะไรหลงเหลือให้พวกเราที่นี่แล้ว พวกเรามาลบโลก
มี ให้ลงเรือ
นี่และไปต่อกันดีกว่า
What the fuck my friend เออ กูไม่เลือกลบไอ้สัตว์ กูจะเลือก
อืม
ดอนโน
อือฮึ
จะเลือกดอนโนไอ้สัตว์มึงมีปัญหาไหม ถ้ามึงมีปัญหามึงก็มาตัวต่อตัวกับกูได้ไอ้สัตว์
อือฮึ
อีอะคารวยหวยล่ะ
อืม ดูสิ เลือกแล้ว อันนี้นะ
กูไม่เลือกไอ้สัตว์มันเหลืองแล้วก็ตามอ่ะนะก็แสดงมันเปื้อนเลือด
อืม
นานแล้วด้วย
อืม
ก็จะ
นี่แน่
อ้าวไอ้เหี้ยแม่ง โอ้โหไอ้สัตว์ไอ้คาร่ามึงเกรียน ไอ้เหี้ยคาร่ามึงเกรียนใช่ไหมเดี๋ยวกูจะตบมา เดี๋ยวกูจะตบให้ความแล้วมึงจะตายในมิติมืดแห่งนี้ไอ้สัตว์ โอ้โห
ต้อง เธอเป็นคู่หูที่ดีที่สุดเลยล่ะ
กูสากดให้มึงนะ
พวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปใช่ไหม
ไอ้สัตว์ damage
น่าสนใจ เธออยากจะกลับไป
ถูกต้องกูอยากจะกลับ
เธออยากจะกลับไปที่วิดีโอที่เธอทำลายไป
ถูกต้องกูอยากกลับ
งั้นเรามาทำข้อตกลงกัน เธอมีสิ่งที่ฉันต้องการอยู่ ส่งมาให้ฉัน แล้วฉันจะคืนโลกให้เธอ
ปัญหาคือมันคือเหี้ยอะไร มึงบอกกูสักคำดิ นั่นกูขอร้องละบอกกูหน่อย บอกกูหน่อยไอ้สัตว์บอกกูหน่อย บอกกูหน่อย
งั้นก็เป็นอันตกลง เธอจะให้วิญญาณของเธอกับฉัน
ไอ้สัตว์
และเธอจะกด Subscribe กด Subscribe ช่องลินจิโกะโคบายาชิด้วยนะคะ
แล้วก็กดช่อง Subscribe Kaneko's Ken offline gaming TV ด้วยนะครับ โอ้ยพายเจ็บคอหมดแล้ว
งั้นก็เป็นอันตกลง
เต้นเต้นเต้น และ Kaneko's Ken offline gaming TV จ้าเฮียไอ้กูเจ็บคอ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะคะในกี่เคน offline gaming TV ผมอุตส่าห์เอามาพากนะโอเคงั้นลาก่อย